ท่านผู้ชมคะสถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะสำหรับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอิสราเอลค่ะซึ่งมีรายงานว่าแรงงานไทยที่ไปทำงานได้รับบาดเจ็บถูกจับตัวและเสียชีวิตนะคะทางด้านญาติพี่น้องของแรงงานค่ะก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็คาดหวังว่าพวกเขาจะกลับไทยมาอย่างปลอดภัยค่ะ แต่ว่าก็มีแรงงานไทยส่วนหนึ่งนะคะท่านผู้ชมที่ยังยืนยันว่าจะยังไม่กลับไทยในตอนนี้เพราะกลัวว่าจะไม่มีอะไรกินมากกว่าค่ะโดยเรื่องนี้นะคะนางสาวเบญจมาศภรรยาของนายธีรพรหนึ่งในแรงงานไทยในอิสราเอลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์สู้รบในประเทศอิสราเอลได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าในวันเกิดเหตุได้คุยกับสามีตามปกติสามีบอกว่ามีการสู้รบจึงบอกให้สามีเนี่ยไปซ่อนตัวก่อนจะได้รับข้อความจากสามีว่าได้รับบาดเจ็บเพราะโดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่คางและขาซึ่งในตอนนี้เนี่ยหลบอยู่ในบังเกอร์สัญญาณไม่ดีจึงทำให้ขาดการติดต่อเป็นช่วงๆโดยนายธีรพรซึ่งเป็นสามีนะคะได้ส่งภาพเหตุการณ์ข้างนอกพร้อมกับคลิปภายในบังเกอร์ไปให้ภรรยาดูด้วยค่ะแม้ว่าทางฝั่งภรรยานะคะจะพยายามขอร้องสามีให้กลับไทยมาเถอะไม่ต้องอยู่แล้วแต่ว่าสามีเนี่ยก็ไม่ยอมกลับค่ะจะขออยู่ต่อเพราะกลับไปไทยเนี่ยก็กลัวว่าจะอดตายไม่มีเงินใช้มากกว่า สามีบอกว่าหากตัวเองเป็นอะไรนะคะก็จะมีเงินประกันให้ลูกเมียได้ใช้จ่ายได้มากพอสมควรซึ่งเมื่อสามียืนยันเองอย่างนี้เนี่ยคุณเบญจมาศก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้ตอนนี้พ่อแม่ของเธอและพ่อแม่ของสามีก็ขอให้สามีกลับเนื่องจากเป็นห่วงแต่ว่าสามีก็ยังไม่ยอมรับปากอะไรค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณเบญจมาศภรรยาของแรงงานไทยกันค่ะ
แล้วก็บอกก็พิมพ์หาเขาเลยค่ะว่าใจคอไม่ค่อยดี แล้วเขาก็ส่งไอ้ เขาก็บอกว่าโดนระเบิดระเบิดลงแคมป์ค่ะ ไอ้สภาพก็ก็เลือดค่ะ เลือดเต็มปากไอ้สะเก็ดมันโดนตรงคางอะค่ะก็มีเลือดแล้วก็ขา ก็ยังคิดค่ะก็ยังคุยคุยทุกวันก็บอกให้กลับเมื่อเช้านี้ก็บอกให้กลับค่ะ เพราะหนูลงลงทะเบียนไอ้ลงทะเบียนในเพจ ที ไอ ซี อะค่ะ
ครับ
ให้กลับบ้าน ระเบิดหนูไม่ค่อยห่วงนะคะกลัวไอ้ กลัวกลุ่มไอ้เนี่ยค่ะกลุ่มฮามาสอะไรเนี่ยค่ะ เพราะตอนตอนแรกที่เขา จะวิ่งหลบไปฟาร์มไก่ค่ะเขาไอ้กลุ่มกลุ่มเนี้ยเขาก็เห็นนะคะ เขาก็ไล่ยิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าถ้าไอ้กลุ่มนั้นมาก็คือแบบ เจอก็คือตายอะค่ะ เขาก็คิดแค่ว่ามันมีเงินประกัน ทางบ้านจะได้สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ล่าสุดเช้าวันนี้นะคะ คุณจักรพงษ์แสงมณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้เปิดเผยว่า ในตอนนี้ได้รับรายงานว่ามีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มอีก หก ราย จาก สิบสอง ราย รวมเป็น สิบแปด รายค่ะ แต่ว่าทางการอิสราเอลนะคะ ยังไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ เนื่องจากยังมีการต่อสู้กันอยู่ตลอด เจ้าหน้าที่ไม่สามารถออกไปปฏิบัติหน้าที่ได้ จึงยังไม่ได้ร่างผู้เสียชีวิตค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ สามารถอพยพคนไทยจากพื้นที่เสี่ยงอันตรายออกมาได้ราว ห้าพัน คน จากคนไทยในอิสราเอลทั้งหมดราว สามหมื่น คนค่ะ แล้วก็มีคนไทยแสดงความจำนงอยากกลับไทยกว่า สามพัน คน มีประมาณ หนึ่งร้อย คนนะคะ ที่ไม่ประสงค์กลับ ส่วนการอพยพคนไทยเดินทางกลับประเทศนะคะ ขณะนี้ยังคงใช้สายการบินพาณิชย์ และเครื่องเช่าเหมาลำค่ะ ในการอพยพคนไทยกลับนะคะ แม้ว่าสายการบินเนี่ยจะมาได้เพียงไม่กี่คนก็ให้มาก่อนค่ะ แล้วก็ใช้การเช่าเหมาลำเป็นหลัก รวมถึงอาจจะเช่าเหมาลำการบินไทยจากประเทศไทยไปลงสนามบินอิสราเอล เพราะว่าเครื่องบินทหารนะคะยังไม่สามารถลงจอดได้ แต่ว่าตอนนี้การสู้รบเนี่ยก็เริ่มเข้ามาใกล้สนามบินมากขึ้นแล้วค่ะ สถานการณ์ในอิสราเอลยังคงน่าเป็นห่วง และยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ ถ้าหากมีความคืบหน้าข่าวสดจะรายงานให้ทราบค่ะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ